งั้นเริ่มเลยครับ
แนะนำครับแล้วแต่
ไม่ต้องแนะนำเลยครับ
ไอ้ครับ เดี๋ยว
จุดแรกเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาครับ
แล้วก็ ยอมสีเหรอแอดยอมสีเหรอ
ตอนจุดแรกเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาครับตรงนี้ครับ มาถึงก็ต้อง login นะครับ และ
คนไหนครับคนไหนครับ
เดินตรงมาเลยครับ จะมี ของฟรีอยู่ทางด้านซ้ายครับ
<laughs>
ของฟรีก็จะเป็น นี่ ที่รู้ครับ ของฟรีอ่ะ ตรงเนี้ยต้องเป็นดาบเหล็กครับ เขาเอาไปเป็นดาบเพชรเฉยๆครับ
ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยว
ผมก็ไว้ไงแอด
เอ้ยจับเหรอ
ผมก็ออกแล้วตีอยากตีก็ตี
ยิงไม่เข้า
อ้าว ทำไมไม่เข้าอ่ะ
ยิงไม่เข้ายิง
แอด game mode ไว้เปล่า อ่ะให้ผมถอดเกาะก่อน
ไหนว่าแอดหายไปไหนกันหมดยายรู้นะ
มันไม่เข้าอ่ะแอด
ไม่เข้า
ในผมขอยิงบ้างผมก็ยิงแอดไม่เข้าเหมือนกัน
มา จุดชมต่อไปครับเป็น warp ครับ
อ้าว เฮ้ยผมขอโทษแอด ผมขอโทษ
ต่ออันนี้เป็น warp ครับเป็น warp เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยโปรโมทเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีเลยประมาณ
ไม่มีใครมาช่วยผมเลยเหรอไม่อยากออกกล้องกันเลยเหรอ
ได้หมวกแล้ว
ไม่อยากอายคน
ผมขอโทษแอดผมขอโทษ
ไหนอยู่ไหนวะคือให้ตามหาเจอนะ
พูดได้ดาว
มาคนแรกครับ <laughs> เอาไป
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อไอคนนี้
แล้วทำไมมันเป็นเกมโหมด
ไหนครับคนไหน
แล้วมันเป็นเกมโหมดแล้วตีไม่เข้าวะเฮ้ย
ผมไม่ได้เกม
เฮ้ยเนี่ยเหรอ
ไหนเกมหมดเปล่าผมต้องยิง
นี่แหละทำไมตีใครไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ยอ้าว
มาตีไม่ได้คนเดียว
ตีผมดิ
เรากอดไว้ไง
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ที่เหลือมาดูคลิปเอาเองครับ บาย ไม่บายเขาสิ
เอ้ย